คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ดีนะเอ้ยโอ้โหเป็นไง
อืม โอ้โห โอ้โห
911 สล็อตสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง 911 สล็อตกันอีกเช่นเคยนะโอ้โหวันนี้อยู่กับผม King Potato เนาะถือปูมาอีกแล้วนะกับเกมมาจองเส้นทางแห่งมาจอง2นั่นเองนะก็อยู่ในค่าย PG เนาะไปกันเลยมาโอเคนะโอ้โหวันนี้เรามาในทุน248เนาะทุนน้อยแตกหนักเหมือนเดิมเนาะ มาจองนะรู้ๆกันอยู่นะครับทีที่แล้วแตกไป 2,500 นะ เราอยู่กันในหน้าเว็บของนิโก้ก็ในหนึ่งกันอีกเช่นเคยเนาะมาเลยทุน200กว่านะเอาสัก5ก่อนแล้วกันเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมมา เปิดเทอร์โบไป เคลียร์กระดาน5รอบโอ้โห กดทีเดียวเข้าเลยนึกว่ากดทีเดียวจะแบบว่าเข้าแบบ feature เลยเนาะ เข้า free spin อะไรโอ้โหไว600ไป600พอเนี่ย600พอ ไหวมากยังคง งงครับคิงโต้งงอะไรครับเนี่ยโอ้โหไวมากวันนี้ กดล้างเพลินไปไหน1ครับ2ไป3ไป โอเค โอเค โอเคมา โอเคครับผมก็ไป auto 10เนาะ auto 10แบบ เทอร์โบ โอเค ไปต่อ ไปต่อไปต่อ หมดแล้วนะโหเทอร์โบมันไวมากแล้วลองปิดเทอร์โบเนาะสลับกันดู วันนี้จะเข้าแบบมังกรเลื้อยเอ้ยโอ้โห ถือปูมาขนาดนี้ก็ต้องแจกแล้วแหละก็ต้องแจกแล้วแหละครับผมมาจองวันนี้ อ๋อมาจองวันนี้มา600ไหม600ปั๊บพอฮะวันนี้ตั้งเป้าหมายนะวันนี้ต้องทำให้ได้ทำได้ไม่ได้รอดูกันเลยนะ โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้วเป็นไงมาล่อตาล่อใจอะนะ โหเพิ่ม bet ไม่ได้แล้ววันนี้ทุนเรามาน้อยนะเราต้องแบบว่าทุนน้อยแตกหนักเนาะวันนี้คอนเซ็ปต์ทุนน้อยแตกหนักเนาะ ไปเลย ซิ่ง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  โอ้โห เดี๋ยวว่าจะแตกก็ลงมาลุ้นเนาะ วายมา อ๋อ ยังแตกดีไหมเนี่ยมาจองยังแตกดีอยู่ไหมนะ ลองดูกันเรามาซ้ำเกมนี้กันเนาะ ไปดิ ไปต่อ กดมือเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ กดมือไปดีกว่ามา ใช้สูตรแปะ ใช้สูตรแปะ มากดมือกับมาจองวันนี้มายังไงดีอะ ยังไงดี โอ้โหยังไงดีล่ะ เอ้ยโอ้โหเป็นไง กดมือแบบแปะครับผมโอ้โหแนะนำเลยเพื่อนกดมือไม่ต้องออโต้แล้วนะโอ้โหมาแบบนี้มา ได้มากได้น้อยมาดูเลยมา มังกรเลื้อยไปแล้วมา600พอเลยมา600พอเลยมา วายเชื่อมครับ วายเชื่อม ไปต่อดีไปต่อดีมามังกรแบบขอแบบวายทั้งแถวมาวายทั้งแถวมาไหม วายทั้งแถวจะมาไหม โอ้โห ไปต่อไปต่อ วายทั้งแถวมาวายทั้งแถวมา วายทั้งแถวดิ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห ทำไมไม่ทั้งแถววะวันนี้ไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ สุดท้าย โอ้โหก็ยังมีชิดไม่ได้วันนี้แต่ไม่เป็นไรเว้ยเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วได้มาทั้งหมด84นะครับผมมา ไปกันต่อครับไม่เป็นไรบุญไปกันต่อนะยังไม่ได้ตามเป้าที่เราวางไว้เนาะ600นะวันนี้อ่ะ กดมือไปต่อเลยมา หมดโอ้โห อ่ะ ดูที่สุดแปดจะมาไหมอ่ะ โอ้โห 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 มาอีก123แล้วโอ้โหเหมือนแปะ เหมือนเอ้ยเหมือนมาจองบอกอย่าเพิ่งไปนะอ่ะไม่ไปก็ได้มาอ่ะไม่ไปก็มาสุดแปดดีครับมาอ่ะปรับลดเบ็ดนิดนึงลดเบ็ดนิดนึงเฮ้ย ได้ลุ้นไหมอ่ะ ได้ลุ้นไหมอ่ะ จะมาไหมเนี่ยไม่น่ามาโอ้โห อันนี้อ่ะ100สุดท้ายกดมือเพียวๆไปเลยมากดมือสุดแปะมากดมือสุดแปะมา มาดิ free spin ดิ free spin มาไหม โอ้ยเฉียดไปเฉียดมาแล้วเฉียดไปเฉียดมา โอ้โห มาดิ มาไหม มาไหมล่ะมาไหม โอ้โห สุดแปะนี่ ตอนแรกใช้ได้นะสูตรแปะหลังๆมาโอ้โหไม่ work แล้วว่ะสูตรแปะแม่งเมื่อยนะไม่ใช่ไม่ work นะแม่งเมื่อยนะสูตรแปะ <laughs> โอ้โห มาดิครับมาดิครับแปะมาดิครับมาดิ เอาดิเอาดิครับเละ เอาสิครับมาเรื่อยๆมา มา free spin สักรอบมา มาดิ ขอหนักๆขอหนักๆมาขอหนักๆ
五条
ลองเอาเทอร์โบออกมั้งนะลองเอาเทอร์โบออกนิดนึงมา30สุดท้ายนะ30สุดท้ายเอาเทอร์โบออกแล้วมา สูตรแปะกดเพียวนะสูตรแปะกดเพียว โอ้โห
二条，五条，
สูตรแปะโอ้ยสูตรแปะไม่ทำงานแล้วสูตรแปะบอกแบตหมดแล้วนะแบตหมดแล้วนะสูตรแปะเรา ก็ยังได้อยู่สำหรับมาจองนะได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะไม่ได้เลยวันนี้นะ ขนาดถือพุมาแล้วนะเนี่ยหรือว่ามันจะพุซ้ำเกมเดิมไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้นะต้องลองกันไปดู โอเคเอาดิอ่ะไปดิ2สุดท้ายครับผมมา เรียบร้อยนะครับก็ทุนเราหมดเรียบร้อยนะวันนี้ก็มาจองรอบ2มาซ้ำก็ยังพิชิตไม่ได้นะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะยังไม่ได้ดูคลิปแรกมาจองแตกหนักนะใครที่ยังไม่เคยแตกเกมนี้แนะนำให้ลองนะ ถ้าแตกแล้วก็ให้เปลี่ยนเกมเนาะก็ลองดูกันสำหรับมาจอง2นะในหน้าเว็บของ NIGOAL911 นั่นเองนะครับวันนี้เพื่อนๆไหนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะอยากเล่นเกมอยากให้เล่นเกมไหนอยากดูฟีเจอร์เกมไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะวันนี้ King Potato และ911 Slot นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยไอมาจองวันนี้แม่งไม่แตก